แล้วเสร็จแล้วอีกอาจารย์หนึ่งก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์สุจินต์เนี่ยอธิบายได้นะครับต้องขอประทานอาจารย์นะครับเขาบอกว่า สอนได้ แต่จริงๆปฏิบัติไม่ได้ เพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้าที่มาบอกบุญนี่ ไม่กล้ามาบอกบุญ เพราะว่าถ้าผมบอกว่าเขารู้เลยว่าเคยมาทีไรเห็นแล้วผมมานั่งฟังซีดีอาจารย์สุจินต์ เดี๋ยวผมถามธรรมะที่ผมฟังจากอาจารย์สุจินต์ท่านจะลำบากใจ แล้วเสร็จแล้วอีกอาจารย์หนึ่งก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์สุจินต์เนี่ยอธิบายได้นะครับต้องขอประทานอาจารย์นะครับเขาบอกว่า สอนได้ แต่จริงๆปฏิบัติไม่ได้ เพราะว่าไอ้เรื่องเงินเนี่ยวันนี้ผมตั้งใจผมจะอยากได้เสื้อสักหลายตัวสติ๊กเกอร์ไปติดหน้าร้าน เวลาอลัชชีที่มา ขอเงินผมนะผมจะให้ชี้ให้ดู ให้มาแล้วก็มาสวดมนต์สวดอะไร ไปมาผมก็ยังไม่ตายนี่10 ปีแล้วผมยังไม่ตายแล้วผมก็ไปที่วัดเนี่ย10 ปีมีปีนี้ที่ฟัง เทปของท่านอาจารย์เนี่ยแล้วผมก็ไม่ได้ไป เพราะว่าผมนึกไม่ถึงว่าคำพูดที่อาจารย์ถามว่าอะไรที่ทำลายพุทธศาสนา คำไม่จริง ทำลายพุทธศาสนา ผมฟังแล้วโอ้โห คำตอบอันนี้นะใครก็คิดไม่ออกนะครับผมว่าด็อกเตอร์ก็คิดไม่ออก คนบวชมากี่ปีก็คิดไม่ออกคำไม่จริงทำลายพุทธศาสนา นะ แล้วเสร็จแล้วสถานที่ใด ที่ทำลายพุทธศาสนาถ้าผมไม่ฟังป่านนี้ผมเป็นประธานจัดสร้างแล้วนะสถานปฏิบัติธรรม เพราะผมว่ามหากุศลนะครับโอ้โห เฮ้ยไหนๆผมก็รอดตายแล้วผมจะบอกบุญญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยระดมเงินทั้งเป็นล้านๆเนี่ยมาสร้างสถานปฏิบัติธรรม นี่ก็มหากุศลพอฟังอาจารย์สุจินต์เฮ้ยไม่ใช่เว้ย หยุด เนี่ยผมไปเลยหยุดเลยเดี๋ยวนี้ปฏิบัติธรรมผมก็ไม่ไป ผมก็ยังอยู่สบายดี ก็ไม่เห็นมีอภินิหารอะไรจะเล่นงานผม ถูกไหม แล้วมีเรื่องนึงเนี่ยผมก็ไม่อยากจะ รบกวนเวลาท่านมากแบบว่า ในชีวิตประจำวันถ้าใครอยากจะรู้อะไรก็ไปดู YouTube ย้อนหลังได้แต่สิ่งที่ผมพบเห็นในชีวิตประจำวัน ที่ผมประสบมาจริงๆแล้วเนี่ยเช่นคนจีนเนี่ยไปงานศพทุกคนนะลูกคนจีนจะรู้เลยห้ามดื่มน้ำในงานศพ ห้ามกินข้าวต้มในงานศพ ผมไม่หิวจนตาลายบางทีผมก็ไม่กล้ากิน เขาบอกกินแล้วเดี๋ยว เทวดาเล่นงานเดี๋ยวปวดหัว ปวดหัวปวดท้องแล้วกลับมาเดี๋ยวชงเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวหงายท้องเดี๋ยวตายอะไรเงี้ย แล้วจู่ๆเนี่ย วันนั้นผมก็คุยกับอาจารย์ผมที่แนะนำผมมาผมบอกอาจารย์ เดี๋ยวนี้ผมไปงานศพแต่ผมไม่มีชงแล้วนี่หว่า ผมกินอ่ะข้าวต้มอ่ะ2 ชามเลยผมหิวผมกิน2 ชามน้ำผมก็ดื่ม แล้วไอ้เคลื่อนย้ายศพผมก็ไปยืนมองลงหลุมผมก็ไปดูเอาดินใส่ด้วย เขาบอกเฮียไม่กลัวเหรอว่าปีนี้มันชงนะ ปีนี้ปีเสือชงพอดีผมปีขานไงปีเสือ ผมเนี่ยชงทุกวันตอนบ่ายแล้วผมง่วงนอนผมก็ชงกาแฟกินชงทุกวัน ไม่ต้องห่วงผมอ่ะ ผีสางนางไม้เนี่ยพวกผีเนี่ยมาเข้าบอกว่าช่วยเชิญมาเข้าผมหน่อย ผมอยากเจอ ไม่เห็นเข้าผมไปทีเขาบอกโอ้แสดงว่าเฮียดวงแข็งไม่เกี่ยวเลย อาจารย์บอกตาหูจมูกลิ้นกายใจมนุษย์มีอยู่แค่นี้หกทวารไอ้นอกเหนือจากนั้นนะขี้โม้ทั้งนั้น เมื่อผมมาศึกษาทางนี้ถามว่าผมได้อะไร ได้เพื่อนที่ดีๆไอ้เพื่อนที่ไม่เชื่อทางนี้เขาเลิกคบกับผมหมดละนะแถวบ้านผมเนี่ยเขาเลิกคบเขาบอกไอ้พวกนี้คบไม่ได้ ตอนที่ผมฟังแผ่นแรกของอาจารย์สุจินต์ผมไปเปิดอยู่ที่ร้านผมขายทองอยู่บางแคนะ เขาเปิดก็มีพระมาเรื่อยทั้งกะปีอ่ะมาขอนู่นขอนี่ เสร็จแล้วผมก็นั่งฟัง ซีดีเปิดฟังอยู่อาจารย์ก็นำมาขอเป็นเจ้าภาพกฐิน ถามว่าโยมฟังอะไรเหรอ ผมฟังซีดีของอาจารย์สุจินต์ ถามว่าท่านรู้จักไหมโอ้เคยได้ยินชื่อ อาจารย์นี่เก่ง ฟังยากนะโยมฟังออกเหรออาตมายังฟังไม่ออกเลย ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วอีกอาจารย์หนึ่งก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์สุจินต์เนี่ยอธิบายได้นะครับต้องขอประทานอาจารย์นะครับเขาบอกว่า สอนได้ แต่จริงๆปฏิบัติไม่ได้ เพราะว่าไอ้
ธีรพันธ์เป็น ทางฝ่ายพระวินัย
ก็ไม่ถูกครับ
ถูกไหม
จะบอกคือจริงๆแล้วคือถวายจริงๆแล้วต้องการจะถวายเงินแต่อ้างพูดว่าถวายปัจจัย เพราะว่าจริงๆแล้วปัจจัยได้แก่สำหรับพระภิกษุนะครับจีวร อาหารนะครับอาหารบิณฑบาต นะครับที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนี่คือปัจจัยสำหรับพระภิกษุ นะครับแล้วก็ การที่จะมาบอกว่า ถวายเงินแล้วบอกว่าถวายเป็นปัจจัยแทนใช้ชื่อนี้แทนซะมันจะได้ฟังดูแล้วมันเหมือนกับไม่ได้บริจาคไม่ได้ถวายเงินแก่ท่านอันนี้ไม่ถูกต้องครับก็คือยังเป็นการถวายเงินแต่ว่า ใช้คำพูดที่ผิดถ้าเป็นปัจจัยจริงๆจะไม่ถวายเงินจะต้องถวายเป็นจีวรหรือว่าอย่างที่ได้กล่าวแล้วก็คือเช่นอาหารบิณฑบาตต้องไม่ใส่เงินครับถ้าใส่เงินทองถวายเงินทองนี่ ทำให้ท่านต้องอาบัติเป็นโทษแก่ท่าน
อ๋อจีวรท่านคงไม่เอาอะ
ครับ
เยอะแล้วที่วัดเนี่ยเต็มหมดแล้ว
ครับ ครับก็คงจะ
อันนี้คำตอบนี่ก็ถือว่าไม่ถูกนะ
ครับไม่ถูกต้องครับ
เพราะว่าผมเถียงกับอาจารย์ผมเองผมบอกว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนศรีธนญชัย จิตเนี่ยเป็นประธานจิตเรารู้อยู่แล้วถ้าอย่างนี้ไม่ถูกแต่เรามาไปพลิกคำพูดไง แทนที่จะถวายเงินบอกถวายปัจจัยสี่ อย่างนี้ต่อไปก็ใช้ธรรมะอันนี้นะถ้ามันถูกนะก็พลิกคำพูดอย่างเดียว
ขอโทษครับทำให้คน
ก็จะท่านคงไม่เอาอะ
ครับ
เยอะแล้วที่วัดเนี่ยเต็มหมดแล้ว
ครับ ครับก็คงจะ
อันนี้คำตอบนี่ก็ถือว่าไม่ถูกนะ
ครับไม่ถูกต้องครับ
เพราะว่าผมเถียงกับอาจารย์ผมเองผมบอกว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนศรีธนญชัย จิตเนี่ยเป็นประธานจิตเรารู้อยู่แล้วถ้าอย่างนี้ไม่ถูกแต่เรามาไปพลิกคำพูดไง แทนที่จะถวายเงินบอกถวายปัจจัยสี่ อย่างนี้ต่อไปก็ใช้ธรรมะอันนี้นะถ้ามันถูกนะก็พลิกคำพูดอย่างเดียว
ขอโทษครับทำให้คนสมัยที่ได้ยินได้ฟังมาไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยคิดว่าถวายเงินจะใช้คำว่าปัจจัยก็เลยเป็นการกลบเกลื่อนไปเลยแปลว่าใช้คำนี้แทนแต่ความจริงแล้วไม่ถูกต้องนะครับปัจจัยสี่ก็คือปัจจัยสี่ไม่ใช่เงินทองนะครับถ้าภิกษุรับเงินทองนะครับแล้วก็ท่านยินดีในเงินและทองต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีเป็นครับ
นี่อาจารย์ผมเนี่ยปริญญา5นะ ถึงเนี่ยผมไปเถียงกับ ผมมาฟังอาจารย์เนี่ย5 ปีเอง ปะทะกับปริญญา5มาแล้วเนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะมาถามงานเนี้ย แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่ว่าที่เพื่อนๆมาปรึกษาว่า เศรษฐกิจย่ำแย่ตอนนี้เป็นหนี้เป็นสินนะครับ
ขอประเด็นแรกนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ผมว่าเป็นประโยชน์กับชาวพุทธทั่วไปหมดเลย
ครับ
คือว่า
ผมมาฟังอาจารย์เนี่ย5 ปีเอง ปะทะกับปริญญา5มาแล้วเนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะมาถามงานเนี้ย แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่ว่าที่เพื่อนๆมาปรึกษาว่า เศรษฐกิจย่ำแย่ตอนนี้เป็นหนี้เป็นสินนะครับ
ขอประเด็นแรกนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ผมว่าเป็นประโยชน์กับชาวพุทธทั่วไปหมดเลย
ครับ
คือว่า จะถวายเงินนั่นแหละนะฮะแต่ว่าใช้คำว่าปัจจัยนะครับ ก็เคยภิกษุนะฮะก็ถวาย ภัตตาหารอะไรอะไรเนี่ยท่านก็คงมีเยอะท่านบอกเป็นปัจจัยบ้างเปลี่ยนเป็นปัจจัยบ้างก็ดีนะโยมแล้วเราก็เอ๊ะสิ่งที่ถวายเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยหรือใช่ไหมฮะเป็นอาหารเป็นสิ่งที่สมควรเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยเลยทีนี้นะครับผมอยากจะเสริมนิดนึงว่า เหมือนกับว่าถ้าเราเอายาพิษเนี่ย ไปให้ใครนะฮะแต่เราไม่ใช้ชื่อว่ายาพิษเราเปลี่ยนว่าเป็น
ยาหอม
โอสถ ยาหอมโอสถทิพย์อย่างเงี้ยโอสถทิพย์นะครับแต่จริงๆแล้วก็เป็นยาพิษจะไปเปลี่ยนสภาพ นั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเงินทองไม่สมควรกับภิกษุนะครับ ครับ
เห็นด้วยครับเพราะว่า
ครับเพราะฉะนั้นจะไปเปลี่ยนชื่อเรียกอะไรแต่ข้างในนั้นเป็นอะไร
หลายงาน อย่างก็ไปเนี่ยพักพวกเขาบอกเฮียมา แลกแบงค์เนี่ยหนาขนาดนี้เลยนะเป็นซองสีชมพูยัดให้ผมหนึ่งคำมือ บอกว่าเดี๋ยวถวายพระให้ที แม่พอผมกำมาเนี่ยนะยังกับเครื่องดูดเลย มากัน ที่วงเวียนใหญ่เนี่ย นะพระนี่มาเยอะเสียบุคลิกหมดแย่งกันยังอะไรอีก มือนี่ออกมากันจุบจับจุบจับจุบจับหมด ดูแล้ว นี่ศาสนาพุทธทำไมมาแย่งกันอย่างเงี้ยแย่งเงิน
เห็นไหมครับ
ผมต้องไม่เห็นด้วย
ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึง ทรงบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ซึ่งเป็นสิกขาบทต้นๆเลยว่าภิกษุในธรรมวินัยเนี่ยไม่รับและไม่ยินดีในเงินและทอง
ก็นี่ไง
โดยประการใดๆทั้งสิ้นเลย
ที่ คือเสื้อตัวนี้ผมอยากจะได้ไปผมจะไปแจกพรรคพวกผู้กล้าผม
ครับ ผู้กล้า
ให้ไปใส่เดินตามวัด
อนุโมทนามากครับ ได้ของที่ระลึกทันทีนะจากพี่เล็กนะครับ
สติ๊กเกอร์ด้วยผมจะไปติดหน้าร้าน
ครับ ครับ
ผมคิดว่า เป็นการที่ว่าประหยัดงบประมาณที่ร้านเยอะมากกฐินผ้าป่าไม่ต้องมาละ เพราะว่าทุกวันนี้นะมีแต่เรื่องเดือดร้อนพระนี่นะ มาขอเงินขอค่ารถขอค่ารักษาพยาบาล ขอทั้งวันทั้งปี จนกระทั่งผมวิธีแก้ปัญหาผมบอกว่าเนี่ยเดินข้ามที่ร้านผมไปนะ ตามริมคลองเนี่ยไปหาเจ้าวาดนะครับท่านเป็น เจ้าคณะ รองเจ้าคณะภาค2ดูแลพระต้อง 3-4 จังหวัด ที่ท่านหลวงตาอยู่นะ ที่วัดหลวงตาขาดอะไรนะ บอกไปเลยเดี๋ยวอาจารย์เขาจัดให้แล้วถามอาจารย์บอกใครแนะนำมา บอกที่ร้านทองผมเนี่ยแนะนำไปให้อาจารย์โทรมาถาม หายหมดฮะหายหมด ของจริงไม่กล้าไปฮะ อาจารย์ก็จะมาขอเป็นเจ้าภาพกฐิน ถามว่าโยมฟังอะไรเหรอ ผมฟังซีดีของอาจารย์สุจินต์ ถามว่าท่านรู้จักไหมโอ้เคยได้ยินชื่อ อาจารย์นี่เก่ง ฟังยากนะโยมฟังออกเหรออาตมายังฟังไม่ออกเลย ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วอีกอาจารย์หนึ่งก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์สุจินต์เนี่ยอธิบายได้นะครับต้องขอประทานอาจารย์นะครับเขาบอกว่า สอนได้ แต่จริงๆปฏิบัติไม่ได้ เพราะว่าไอ้เรื่องเงินเนี่ยวันนี้ผมตั้งใจผมจะอยากได้เสื้อสักหลายตัวสติ๊กเกอร์ไปติดหน้าร้าน เวลาอลัชชีที่มาขอเงินผมเนี่ยผมจะให้ชี้ให้ดู ผมชี้ให้ดู แล้วถามต่อว่าถามอาจารย์ว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ยบาปหรือไม่ และอันหนึ่งที่ติดใจผมเนี่ยผมถามอาจารย์ผมว่า เมื่อไม่ให้รับเงินเนี่ยนะ เวลาใส่บาตรเนี่ยถ้าใส่ซองเนี่ยพระก็จะชื่นใจ แต่ถ้าบอกว่าถ้าเราจะใส่เขาบอกว่าให้ บอกกับท่านว่า ไม่ได้ถวายเงินนะครับถวายเป็นปัจจัยสี่อันนี้คำถามนะครับว่าที่เขาตอบแนะนำผมเนี่ยถูกหรือไม่นะฮะอันนี้เป็นคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สอง ผมก็มีเพื่อนมีฝูงในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะ ก็มาปรารภผมว่าขณะนี้ <coughs> มีหนี้มีสินเยอะเศรษฐกิจก็ไม่ดีการเงินก็ลำบาก วิธีที่แก้ที่เพื่อนผมแล้วญาติเนี่ยที่มาเนี่ยนะหนึ่งทำบุญ นะถวายสังฆทาน ไหว้เจ้า แล้วก็ตอนนี้ฮิตที่สุดที่อุดร นะ ทำพญานาคกันนะ เนี่ยเมื่อคืนนี้ญาติผมตั้งหลายคนประชุมแล้วว่าปีนี้จะเดินทางกันไป โอ้ ผมคนเดียวผมบอกอะไรสาระ ไม่คุยกับผมแล้วว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องไอ้พวกต่อต้านไม่รู้เรื่อง ที่เขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่จริงๆอ่ะไม่เชื่อต้องลบหลู่ ผมเนี่ยบอกใครไม่คบก็ไม่คบไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้นะพวกทรงเจ้าเข้าผีนะเขาไม่คบผม เขาหาว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ก็ไม่รู้ดิ ผมบอกว่าทรงพระเจ้าตากไอ้พวกตากแดดตากลมผมไม่ยุ่งด้วย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยหลายปีนี่ผมไม่เลยนะเข้าเจ้าเข้ามายุ่งกับผมไม่ได้ พระสงฆ์องค์เจ้าที่มาบอกบุญนี่ ไม่กล้ามาบอกบุญ เพราะว่าถ้าผมบอกว่าเขารู้เลยว่าเคยมาทีไรเห็นผมมานั่งฟังซีดีอาจารย์สุจินต์ เดี๋ยวผมถามธรรมะที่ผมฟังจากอาจารย์สุจินต์นะ ท่านจะลำบากใจ ใช่ไหมก็บอกว่า พวกสายนี่เขาไม่อยากคุยด้วย นะครับ คำถามแรกเดี๋ยวจะลืมว่าที่ตอบถูกไหมที่ถวายเป็นปัจจัยสี่
อาจารย์ธีรพันธ์ครับคือเขาก็เอาเงินใส่ซองนั่นแหละใช่ไหมฮะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดเป็นเงินเขาบอกว่าเนี่ยเป็นการถวายปัจจัยสี่
ใช่ใช่ใส่ซอง ปัจจัยสี่
นะฮะอาจารย์ธีรพันธ์จะให้คำตอบอาจารย์ธีรพันธ์เป็น ทางฝ่ายพระวินัย
ของจริงไม่กล้าไปฮะ
และประเด็นที่สองนะครับ
ประเด็นที่สองว่า
ประเด็นที่สองผมเชิญนั่งก็ได้นะฮะจะ
ประเด็นที่สองเนี่ย
ได้ไม่เมื่อยครับ
คือปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อนๆและญาติๆเนี่ยน่าสงสาร ผมก็อยากจะมองเห็นหนทางและวิธีแก้ปัญหาเขาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปทำบุญถวายสังฆทาน ไม่ใช่ไปไหว้พระไหว้เจ้าไปขอนู่นขอนี่ไปขอวิงวอนนะขอมันทั้งกปีทั้งกชาตินะ ผมบอกวิธีเนี่ยคุณแก้ไม่ได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณเอาเงินไปให้พระภิกษุในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ได้บุญนะได้บาปนะที่ผมฟังมานะ เขาจะฟังไม่รู้เรื่องหาว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องนะ แล้วเสร็จแล้วผมก็ไปปรึกษาอาจารย์ผมที่แนะนำมาเนี่ยอาจารย์บอกผมเนี่ยแนะนำผิดแล้ว เพราะว่าถ้าทางเงี้ยเท่ากับไปคิดแทนเพื่อน บาป เฮ้ยอย่างนี้ผมบาปไปแล้วถ้าผมไม่งี้ไม่พูดเลยก็เฉยๆให้มันบ่นไปงั้นให้มันทำบุญไปเรื่อย ไปถวายสังฆทานมีเงินก็ไปให้วัดหมด แล้วเมื่อไหร่มันจะใช้หนี้ได้ ถูกไหมไปขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอเจ้าไปเชื่อหมอดูต้องทำฮวงจุ้ยอย่างนู้นอย่างนี้เสียแต่เงินเห็นแล้วผมก็สงสารเขาว่าเสียเยอะนะอาจารย์ไม่ใช่เสียเป็นหมื่นเป็นแสน ที่เขาจะไปทำพิธีเนี่ย อย่างไหว้ครูครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ตามสำนักที่เขามีองค์เนี่ยใช้เงินเป็นแสนๆไอ้ผมก็ไม่ค่อยรู้ภาษานะผมถามอาจารย์ที่ทำบวงสรวงทำไมระนาดนี่ต้องหลายหมื่นนะระนาดไอ้ตีนิ่งๆหน่องๆเนี่ยทำไมต้องเอาจากลพบุรีเขาบอกว่าที่อื่นตีแล้วไม่เข้าต้องเอาลพบุรีถึงจะใช้ได้ เนี่ยเสียเงินทั้งเยอะแยะ พอผมแนะนำอาจารย์ผมก็ว่าบอกอย่างเงี้ยบาปไปคิดแทนเขา เอาอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องพูดแต่ปล่อยเขา
อาจารย์คำปันครับ สังฆทานนี่คืออะไรและจะต้องไปทำอย่างที่คุณจิรัตน์ได้เล่าเรื่อง
ครับ
มาไหมฮะครับก็ขอเชิญอาจารย์คำปัน
ยิ่งทำยิ่งรวยครับ
ครับกราบท่านอาจารย์นะครับ ครับก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าสังฆทานคืออะไรนะครับก็คือทานที่ถวายแก่สงฆ์ สงฆ์ก็คือหมู่ของพระภิกษุนะครับโดยไม่เจาะจงนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จำแนกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือ ประเภทแรกก็คือถวายโดย มุ่งตรงต่อสงฆ์ก็คือหมู่ของพระภิกษุนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของสงฆ์ที่ได้รับสมมุตินะครับว่าเป็นตัวแทนของพระภิกษุทั้งหลายที่จะเป็นผู้มารับทานนี้
ครับ
โดยได้รับอนุมัติจากสงฆ์อันนี้คือประการหนึ่งนะครับประการที่2ก็คือถวายโดยไม่เจาะจงจะเป็นภิกษุกี่รูปก็ได้นะครับโดยมีความเคารพยำเกรงอย่างสูงสุดต่อความเป็นสังฆรัตนะ นะครับก็คือมุ่งตรงต่อสังฆรัตนะโดยที่มีความเคารพยำเกรงอย่างยิ่งไม่ว่าจะเจอพระภิกษุผู้มีพรรษามากหรือแม้กระทั่งสามเณรนะครับสามารถที่จะมีความเคารพยำเกรงได้ถวายด้วยจิตนอบน้อมอันนี้ก็เป็นสังฆทานนะครับเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นสังฆทานไม่ได้อยู่ที่วัตถุไม่ได้อยู่ที่ถังเหลืองๆแต่ว่าอยู่ที่สภาพจิตที่ดีงามที่มุ่งตรง ต่อสงฆ์แล้วก็มีความเคารพยำเกรง ต่อสงฆ์จริงๆนะครับไม่ใช่ทำเพื่ออยากได้ผลของบุญอยากได้ผลของทานที่ได้ให้ไป ขณะที่ถวายอย่างนั้นไม่ใช่บุญไม่ใช่สังฆทานด้วยแต่ว่าเป็นเรื่องของการกระทำที่เจือด้วยความติดข้องต้องการนะครับซึ่งก็ ไม่เป็นประโยชน์เลยนะครับเพราะว่าไม่มีความเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่เป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลส ชีวิตในสังสารวัฏเนี่ยนะครับเกิดมานับชาติไม่ถ้วนนะครับบางชาติก็อาจจะมีความสุข บางชาติก็อาจจะตกทุกข์ได้ยากก็เป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่สำหรับผู้ที่มั่นคงในเหตุในผลมั่นคงในความดี ท่านจะเป็นผู้ไม่ประมาทในการเจริญกุศลทุกประการเพราะว่าชีวิตจะเดือดร้อนอย่างไรก็ตาม ยังมีลมหายใจอยู่ยังไม่ละจากโลกนี้ไปก็ยังมีโอกาสที่จะได้สะสมความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือได้ฟังคำจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงซึ่ง น้อยคนเท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสได้ยินได้ฟัง และความเข้าใจที่เกิดจากการได้ยินได้ฟังพระธรรมนี่แหละที่จะเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลที่ดีให้ชีวิตเป็นไปในทางที่ดีที่ถูกที่ควร แล้วก็ชีวิตในสังสารวัฏยังเป็นไปอยู่นี่นะครับเมื่อเหตุปัจจัยพร้อมนะครับผลของความดีก็เกิดขึ้น เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้นนะครับ ก็ในความเรียนก็กราบเรียนท่านอาจารย์ครับ
ครับก็เข้าใจว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ใครจะมีสติปัญญาดีแค่ไหนคิดเองไม่ได้ เช่นอาจารย์ถามว่าธรรมะคืออะไร ถ้าคนไม่เคยได้ยินได้ฟัง จากที่ท่านอาจารย์เคยบรรยายเนี่ยผมว่าคุณจะเป็นมีสติปัญญาเป็นด็อกเตอร์เท่าไหร่นะคุณก็ตอบไม่ได้ว่าธรรมะคืออะไร เนี่ยสำคัญมากๆเลยทีแรกแล้วผมก็ว่าที่ผมมาบ้านธรรมะครั้งแรกเนี่ยผมดูอ่านหนังสือ คำว่าไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา เอ๊ะ แล้วฟังอาจารย์ ครั้งแรกเลยบอกว่าปัญญาไม่ได้อยู่ในสมุดพกอ้าวแล้วมันอยู่ที่ไหนอ่ะ ผมก็นั่งถามปัญหาตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องฟัง5 ปีเนี่ยถ้าฟังเป็นเที่ยวนะผมว่าผมฟังเป็นพันนะ แล้วมาฟังทุกวันปีหนึ่ง365 วันคูณ5 ปี เสร็จแล้วเมื่อผมฟังแล้วฟังซ้ำฟังซากเนี่ยถึงจะเริ่มจะเข้าใจบ้าง ว่าธรรมะคืออะไร และสิ่งต่างๆเนี่ยที่ใครบอกสติปัญญา ดีแค่ไหนสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงตั้งแต่5 ปีที่ผมมาฟังรายการบ้านอาจารย์ผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนติดหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ผมต้องอ่านทุกวันตื่นเช้าผมต้องดูหนังสือพิมพ์ แล้วทำไมจู่ๆด้วยผมเลิกซื้อหนังสือพิมพ์ไปตั้งหลายปีแล้ว ผมมานั่งทบทวนเอ๊ะอยู่นี่ผมไม่ดูเลย แล้วผมไปห้าง ไปซื้อไอ้หนังสือธรรมะผมพยายามจะไปศึกษาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม ผมไปเปิดดูแล้ว ถ้าผมจะอ่านนะผมมาเอาที่บ้านธรรมะดีกว่า มีสาระกว่าไอ้นั่นนะ เน้นความรวยทั้งนั้น สวดมนต์อย่างไรถึงจะรวยใช่ไหม มีคาถาดูดทรัพย์อะไรทรัพย์เนี่ยจะ รวยมหารวย
ชอบมากครับท่านอาจารย์เพราะว่าคุณจิรัตน์เป็นผู้ที่พูดตรงชัด และ เห็นถึงความเข้าใจแม้ว่าจะได้ยังไม่ได้มีโอกาสค่อยได้สนทนาแต่เป็นตัวอย่างของผู้ที่ฟังด้วยดีด้วยความละเอียดนะครับท่านอาจารย์จะมี อะไรกล่าวบ้างไหมครับ
ทุกคนก็คงจะปิติยินดีนะคะที่มีผู้ที่พูดคำจริงให้คนอื่นได้รู้ความจริงแล้วก็เป็นส่วนที่จะทำให้พระศาสนาได้เพิ่มผู้ที่ ศึกษาด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะคะคือเราไม่ได้พูดเองค่ะแต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามข้อความที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกล่าวคำจริงนี้ต่อๆไปนะคะเพื่อคนอื่นก็จะได้เข้าใจได้ถูกต้องมิฉะนั้นแล้วคำที่ไม่จริงก็ทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คือสุดท้ายนะฮะท่านอาจารย์ ที่ว่า 5-6 ปีเนี่ยผมฟังมาเป็นพันเที่ยว เวลาผมพูดกับพรรคพวกที่เขาพอที่จะจับฟังเขาก็บอกดี ถามว่าผมไปเรียนรู้มาจากไหนผมก็บอกมาฟังถ้าคุณสนใจนะ ตีสี่ครึ่ง นะ NBT นะวันพุธนะ ผมบ้านอาจารย์ให้ ผมมาคำตอบมาให้ดีไหมดีดีดี เนี่ย 4-5 ปีนี่ไม่มีสักรายเลยเนี่ย ยากนะ ยาก แม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ยากครับ ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะเข้าใจง่ายๆแล้วหนังสือหนังหาตำราเยอะแยะเดี๋ยวนี้ในห้างสรรพสินค้านะ ทำธุรกิจอย่างรวยอย่างไงเล่นหุ้นรวยอย่างไงเล่นทองรวยอย่างไง ผ่านหมดนะ ผม ฟัง ธรรมะของอาจารย์สุจินต์เดี๋ยวพอละ อย่างอื่นผมไม่ต้องไปฟังแล้ว หมด ผมโละหมดละ
คุณจิรัตน์ครับแล้ววันนี้ ที่ได้มาวันนี้เนี่ย เพราะอะไรครับผมพอทราบแล้วแต่ก็อยากให้ท่านอื่นได้ทราบด้วยว่าทำไมวันนี้ถึงได้มา
ค
ได้มีโอกาสมา
ือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมา 4-5 ปีเนี่ยหนึ่งเนี่ย ผม ต้องการ มาพบอาจารย์สุจินต์ เพราะผมไม่เคยเห็น เนี่ยคณะ
ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยเหรอครับ
ไม่เคยเห็น
เพิ่งวันนี้เหรอครับ
เนี่ยเห็นวันนี้
อ๋อเหรอครับ
5 ปีดูในทีวี
แต่นิดนึงนะฮะแต่เหมือนก็ได้เห็นท่านด้วยความเข้าใจธรรมะนั่นแหละ
ใช่
ครับ
เพราะว่าผมเป็นคนสังเกตว่า อาจารย์สุจินต์เนี่ยท่านเนี่ย ตอบปัญหาเนี่ยเยอะแยะเนี่ยโดยไม่ต้องไปค้นคว้าไม่ต้องเปิดเติมลาไม่ต้องขอเวลาว่าอีก2 วันนะคำถามนี้นะเดี๋ยวจะไปอาจารย์จะไปค้นหาแล้วมาตอบ ถามปัญหายังไงบางคนนะถามปัญหาหินเนี่ยผมว่าอาจารย์เขาก็ตอบยากผมนั่งลุ้นนะเดี๋ยวตอนถามเนี่ยอาจารย์ตอบยังไงอาจารย์ก็ตอบอย่างสบายสบาย ไม่เคยตะกุกตะกักเลยนะ แม้แต่อาจารย์สอนกฎหมายเนี่ยลองถามข้อกฎหมายเนี่ยอาจารย์ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามันมาตราที่เท่าไหร่ นะอาทิตย์หน้ามาตอบใหม่ อาจารย์สุจินต์ไม่เคยกล่าวอย่างนั้น ผมก็โอ้โหสุดยอดแล้ว เกิดมานี่นะตายก็ไม่เสียดายครับท่านอาจารย์ ว่าครั้งหนึ่ง ตื่นเต้นนะ
แล้ววันนี้คุณจิรัตน์ก็ได้กระทำประโยชน์นะครับ ที่จะทำให้ เป็นผู้แทนหรือตัวแทนท่านหนึ่งนะที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมนะฮะแล้วก็ได้กล่าวสิ่งที่เป็นสาระในพระธรรมวินัยที่ถูกต้องนะครับ กับในบ้านธรรมะเรานะครับซึ่งก็จะได้มีโอกาสเผยแพร่ต่อไปซึ่ง บางท่านเนี่ยก็อาจจะได้ข้อคิดสะกิดใจจากคำพูดที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ฟังง่ายมากของคุณจิรัตน์ จากพื้นฐานความเข้าใจพระธรรมที่ฟังพระธรรมมาอย่างละเอียดนะครับอย่างด้วยตัวเองนะครับ ครับก็ขออนุโมทนา
ครับก็
มากๆครับ
จากประสบการณ์หลายๆอย่างอาจารย์ เห็น เพื่อนๆพาลูกไปบวชโดยที่ไม่เคยฟังถ้าฟังนะอาจจะไม่ไปบวชเพราะบวชครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นแสนต้องไม่เป็นเลยเอาไปบวชเป็นพระ เนี่ยไม่ได้ศึกษาเนี่ยในชีวิตประจำวันตอนนี้บอกว่า รายการบ้านธรรมะผมคิดว่า เราจะพยายามแค่ไหน พยายามอย่างไรก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่าผมบอกไปเป็น ร้อยๆคนนะฟังรายการบ้านธรรมะ ไม่มีเคยโทรกลับมาถามผมเลย ก็แสดงว่าผ่านหู ผมถือว่าพวกนี้ไม่เป็นไรพวกนี้บุญวาสนายังไม่ถึง ยังมีกรรม กรรมหนักด้วย พอวันไหนถ้าคุณหลุดจากกรรมนั้นเหมือนผมที่หมอบอกต้องตายแล้วผมก็ไม่ตาย แล้วผมก็ยังมีโอกาสมาศึกษาธรรม ถ้าผมตายเมื่อปี50ก็คือจบแล้ว แสดงว่าผมยังมีบุญที่จะมาฟัง ของแท้ๆธรรมะแท้ๆเนี่ย พูดว่าอย่างไร ในชีวิตผมเนี่ยปีนี้68แล้วอาจารย์ ไม่เคยฟังของแท้ๆอย่างนี้ ครับเอาไว้พูด
ค่ะก็ขออนุโมทนาอย่างยิ่งนะคะเป็นตัวอย่างที่ทุกคนได้เห็นผลของการได้เข้าใจธรรมะไม่ว่าจะในกาละไหนแต่สิ่งที่เข้าใจแล้วเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนยังคงมั่นคงไปถึงชาติต่อๆไปด้วยนะคะ ก็คิดว่าถ้ามีผู้ที่เป็นอย่างคุณจิระเพิ่มขึ้นประเทศไทยก็จะมีคนดีเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
ท่านอาจารย์ครับคุณจิรัตน์ กล่าวได้เลย ใช่ไหมครับว่า ช่วยทำรงรักษาพระศาสนา
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ดีนะคะที่เราได้ทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ได้ฟังธรรมะศึกษาธรรมะและช่วยกันกล่าวคำจริงให้มากๆขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ท้อถอยค่ะ100 คนไม่ฟังก็ไม่เป็นไรค่ะคุณจิระค่ะ
ไม่ใช่ไม่ฟังเฉพาะฆราวาสนะ พระ รู้ว่าผม ฟังซีดีอาจารย์สุจินต์ ไม่คุยกับผมแล้ว
ถ้าบอกว่าฟังพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
ไม่ วันนั้นไม่ใช่อย่างนั้นวันนั้นได้ยินผมเปิดซีดีถามว่าฟังซีดีที่บรรยายเนี่ยของใคร
ค่ะ ค่ะ
พอบอกชื่ออาจารย์สุจินต์เนี่ยรู้จักทั้งนั้น ส่วนใหญ่รู้จัก ก็จะพูดทำนองเดียวกันว่าสอนได้พูดได้แต่ปฏิบัติไม่ได้
ค่ะเขารู้จักปฏิบัติไหมคะ
ฮะ
เขารู้จักปฏิบัติไหมว่าปฏิบัติคืออะไรที่พูดแต่ละคำว่าไม่ได้
การปฏิบัติ ร้อยทั้งร้อยนะครับ
ค่ะ
สวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม แน่นอน วัดไหนก็เหมือนกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นเขากล่าวถูกนะคะว่าปฏิบัติอย่างนั้นไม่ได้ ไม่มีทางที่จะปฏิบัติอย่างนั้นได้เลย ต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วเท่านั้น
ไอ้อย่างอื่นไม่เท่าไหร่อาจารย์เรื่องเงินเนี่ยนะ
พุทธัง สารนัง คัจฉา